ปัจจุบันนี้เรื่องปัญหาเรื่องโรคเอดส์นี่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ
ใช่ครับ
และวันนี้นะครับผู้ที่เป็นโรคเอดส์แล้วก็มีการรักษาตัวดีขึ้นนะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ วันนี้นะครับขอต้อนรับคุณสันติวงศ์วานครับ สวัสดีครับพี่ครับ สวัสดีครับครับป่วยเป็นโรคเอดส์ซึ่งตรวจพบนี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า
ครับ
นะครับที่ผ่านมาถามว่าตอนนี้มีการรักษาตัวอยู่ที่ไหนครับพี่ตอนนี้ครับ
อ๋อตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่จังหวัดราชบุรีครับ
ครับผม
จากทีแรกที่ที่ที่ผมป่วยนะครับ
ครับ
อาการมัน จากที่ว่า ปกติน้ำหนัก
จะจะ
หกสิบกิโลก็จะลดเหลือ
ครับ
สี่สิบแปด
ครับผม
ก็
ผอมลงใช่ไหมพี่ครับ
ผอมลงเรื่อยอาการก็จะอ่อนเพลียนะครับ
ครับผม แล้วมีอาการแทรกซ้อนอะไรบ้างครับพี่
ก็จะมีพวก แทรกซ้อนพวกไข้หวัดพวกเป็น ผิวตามนี้
ผิวผิวหนังใช่ไหมฮะ
อ๋อผิวใช่ไหมครับผิวหนังเป็นเป็นตุ่มเป็นอะไรใช่ไหมครับ
ผิวหนังครับ ครับครับ
ครับ
แล้วเราที่ลิ้นมีฝ้าไหมฮะ
ก็มีฝ้าด้วยมีฝ้าขึ้นที่ลิ้นเหมือนเชื้อราในที่ฝ้า
ครับ
อืม
ป่วยอยู่นี้เป็นนานไหมครับพี่
ก็ที่ผมป่วยอยู่ ที่ จะปีหนึ่งแล้วครับ
ปีหนึ่งแล้วครับ
จะครบปีแล้ว
จะครบปีอยู่ครับ
ครบครบปีแล้ว
ตั้งแต่ยี่สิบห้ากรกฎาคมสองห้าห้าศูนย์
เดือนกรกฎาเนี่ยครับ
ห้าศูนย์นะที่ตรวจพบใช่ไหมพอตรวจพบเชื้อ HIV แล้วมีอาการยังไงพี่
ทีแรกผมเองเนี่ยผมไม่ไม่ไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ
การติดเชื้อ
การติดเชื้อ
ครับ
และไม่ทราบอาการว่า HIV เนี่ย
คือเป็นยังไงใช่ไหมครับพี่
อาการเป็นแบบไหน ใช่ครับ
ครับตกใจไหมพี่
ผมก็ตกใจเหมือนกันครับ ทีแรกก็รับไม่ได้เหมือนกันกับ
ตกใจ
ครับ
ชีวิตตัวเราเองที่เราทำไมจะต้องมาเจอ
ครับ เจอเหตุการณ์อย่างนี้ใช่ไหม
ปัญหาตรงนี้
เห็นบอกว่าไม่อยากอยู่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ก็คิดอยู่เหมือนกัน
ครับครับผม
ว่าชั่วโมงนั้นผมไม่มีอะไรแล้วครับในชีวิต
ครับครับ ครับ
คือต้องหนีจากราชบุรีไปอยู่ที่พัทยาเลยใช่
ครับ
ครับ
ไหมครับ
ครับผม
เพราะว่าสังคม
ก็คือเนาะ
รัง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 เกียจพูดง่ายๆ
ครับ คือคือพูดง่ายๆว่าเมืองไทยนี่ยัง ยังค่อนข้างจะเรื่องนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับพี่ ครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับรู้สึกว่าตอนนี้คือถ้าเผื่อว่าเราดูคือไม่รู้เลยนะครับว่าเป็น HIV
ไม่รู้ฮะ
ครับผมมีวิธีการรักษาด้วยวิธีอะไรครับพี่สันติครับครับอ่าครับผม
ผมก็ทานยาจากที่หมอจัดให้ครับแล้วก็มาเจอ
ครับ
เพื่อน
ไบโอไลน์
แนะนำให้ทานไบโอไลท์เนี่ยครับ
ครับ
ครับทานมานานขนาดไหนแล้ว
หนึ่งเดือนเต็มๆเลยนะครับ
หนึ่งเดือนนะหนึ่งเดือนเต็มๆ
ครับ วันวันละแปดแคปซูลนะครับ
ครับผม ครับ
มื้อละสองเม็ดนะครับ
ครับ
มื้อละสองแคปซูล
มื้อละสองแคปซูล
ครับ
นะครับครับผม
แต่จริงไบโอไลท์มันไม่ใช่ยานะครับมันเป็นอาหารเสริม
อาหารเสริมใช่พอการคือแล้วแผลนี่คือยุบไปเลยใช่ไหมครับพี่
ครับมันจะแห้งหายไป
แห้งไปโดยหน่อยนะครับว่า
แล้วลิ้นลิ้นที่เป็นฝ้าที่
อ๋อไม่มีครับ
ตอนตอนนี้ไม่มีแล้วใช่ไหม
ตอนนั้นติดเชื้อราติดเชื้อยีสต์ใน
ไม่มีครับ ตอนนั้นจะเป็นฝ้าขาวหมด
ฝ้าขาวเลย
ครับ
แผลผุพองลิ้นเป็นฝ้า
ครับ
ทีนี้สังเกตว่าตอนนี้คือแบบแผลนี่แห้งแล้วนะครับวันนี้พูดแล้วขนลุกเลยนะครับนี่แห้งเลยนะครับเหมือนคือคือถ้าบอกไปข้างนอกคือไม่รู้เลยนะ
มันแห้งครับ แห้งแห้งไม่มีเหมือน
จับจับได้จับได้ผิวเนียน
ครับว่า ครับครับ
ฮะ <laughs>